สวัสดีครับผมพบกับก้องก้องสมุทรลำเพลินโชว์ Official ครับพี่น้อง สวัสดีทุกท่านครับมื้อนี้ก็เฮาก็มาฮอดตลาดรวยทรัพย์แล้ว บางพลีจังหวัดสมุทรปราการ ครับตอนนี้ก็อยู่หม้องเก่าครับ เล่นหม้องเก่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ้ยวันนี้มาถึงกี่โมง
อ่าหกโมง
หกโมงเช้า
ใช่
เหรอมาดูก็นอนเลยใช่ไหมใส่เลยใช่ไหมใต้เวที
ไม่เวเวทีตั้งไม่เสร็จนอนตรงนี้ลำนู่นตรงที่เขาล้างรถ
โอ้นอนนี่นะในป่านู่นนะ
ตรงที่เขาล้างรถ
อ๋อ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 
ฉันก็จะมานอนในป่า
ตรง
คันคาย
คันคายเนาะ
อืม
โอเคครับฝากไว้ด้วยครับคืนนี้ที่ไหนวันนี้ วันนี้ที่ไหน
ตลาดรวยทรัพย์นะครับ
ไอ้ซับ
ใช่
บางพลี
สมุทรปราการ
ปราการเนาะอ่าเราก็จะพาไปครัว
มากันเยอะๆนะจ๊ะ
มากันเยอะๆมากันหลายๆเอ้ยพี่น้องเฮ้ยก็จะตั้งเวทีกันนะครับ ตั้งโค้งตั้งหยังแล้วหาแต่ว่าประกอบฉาก sound check นะครับอยู่ไสน้อจากสกายน้อสวัสดีครับป้าแอดนี่จ้าวันนี้ อันประกอบยังประกอบเสร็จยังเนี่ยเตะอ๋อทำอะไรบ้างเนี่ยวันนี้ทำอะไรบ้าง ดีครับไม่กวนครับไม่กวนตั้งเวทีตั้งเวทีด้วย อันนี้ตั้งคนเดียวใช่ไหมทั้งหมดเนี่ยโอ้งี้ต้องเรียกว่าพนักงานดีเด่นนั่นแหละบู๊ยส
โอ้ยพ่อกำลังยังหาอยู่
โอ้สวัสดีครับพ่อนันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ทางช่องก้องสมุทรลำเพลินโชว์
ครับสวัสดีครับ
Official นำนะครับ
ครับ เห็นได้พ่อ
ไปซื้อหยังมา
โอ้ยก็ได้ทิชชู่กับน้ำแตงโมกินนี่แหละครับ
อืม เป็นจั่งเป็นจั่งใดแหน่ไอ้นอนรถบัสเฮามาเป็นจั่งใดหลับดีบ่
อ่ารับดีอยู่ครับ
หลับดี
รับดีอยู่รับดีอยู่
คือได้ยินว่าสิลงจากรถบัสตอนนี้สิมาทำสัมภาษณ์ตอนนี้เป็นอิหยังก็สิลงจากรถบัสบ่เข้าใจ
อ๋อพอพอดีว่ามัน
อืม
เล่นใกล้ๆกันไง
มันเล่นใกล้ๆกัน
เล่นใกล้ใกล้ๆกันก็เลยแบบว่าเฮ้ย
เออ
หาหม้องพักหม้องหยังดีกว่าจั่งซี้ก็บ่บ่ได้
พ่อก็ตกใจที่สิทิ่มพ่ออีกบ่วะ
โอ้บ่ถิ้มบ่ถิ้มเดี๋ยวมื้อนี้ไปนำอีกมื้อนี้ไปนำอีก
มื้อนี้ไปนำบ่เออมื้อนี้ก็สิไปนำกัน
ครับ
แต่ว่ามื้อวานนี่พ่อก็บ่ได้ไปเดะรถบัสนี่
ๆอ้าวที่พ่อไปไปไปรถหยัง
มื้อวานบ่ได้ไปรถบัสมื้อวานนี่ไปนอนวัดมาเดะนี่
ติ
พ่อไปนอนอยู่วัดมาเดะนี่เฮาก็มานี่
อืมไป
ที่เฮาเล่นอยู่บางแคน่ะพ่อไปนอนอยู่วัดไอ้แถววงเวียนใหญ่
อ๋อ
วัดที่เคยช่วงที่บวชมาอยู่นำพระอาจารย์นะบัดนี้
อ
ก็เลืยรู้จักเพิ่นพอดีว่า
ม
มันมีหม้องซักผ้าซักแพรนำนะก็เลยไป
อืมก็ก็คือพ่อพ่อไป
อืม
ไปนำไปด้วยนำกันเบิดเลยแม่นบ่ทั้งนักดนตรีไปหยัง
บ่ไปแต่พ่อผู้เดียว
อ๋อพ่อพ่อไปจั่งใดทีนี้
ก็นั่งแท็กซี่ไปเมื่อคืนนี่
อ๋อนั่งแท็กซี่ไป
อืม
เป็นจั่งใดสะดวกสบายบ่ล่ะพ่ออยู่นอนอยู่วัด
อยู่วัดบ่มันก็สะดวกสบายดีอยู่ก็ตามประสาวัดนั่นล่ะมันก็บ่คือ
อืม อืม
โรงแรมโรงหยังดอกก็ก็ไปนอนศาลานอนไอ้
อืม
ใกล้ๆกับไอ้หม้องเพิ่นปฏิบัติธรรมนะ
กิน
มันก็มีหม้องนอนอยู่
กินข้าวอย่าว่ากินข้าวไอ้นี่บ่
กินข้าวก็กินข้าวก้นบาตร
กินข้าวก้นบาตรข้าวเพลจั่งซี้เนาะ
เออข้าวก้นบาตรพระอาจารย์เพิ่นไปบิณฑบาตมาเพิ่นก็จ่งไว้ให้จั่งซี้ล่ะก็บ่อึดบ่อยากดอกแนวกินน่ะ
อืม อืม
หลายอยู่จั่งซี้นะ
อืม ก็บ่ถือว่านี่เนาะ ก็แบบพอ
อืม
พออยู่พอได้เนาะพ่อเนาะ
เห็นว่า เห็นว่าจ่มว่านอนบ่หลับซั้นดอกมานำรถบัสก็เลยมาถามเบิ่งว่าเป็นจั่งใดมันเป็นตาอยู่อยู่บ่มันเป็นตาไปต่ออยู่บ่ซั้นเดะ
อยู่อยู่ครับอยู่ครับ แต่ว่าเห็นว่าน้องสกายมานำเลยก็เลยไปกับน้องนะครับ
อ๋อ ไปนำสกายคือเก่า
แม่นแม่นแม่นก็
จะคิดว่าสิไปต่อหรือพอส่ำนี้ซั้นดอกว่า
ยังยังเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปอีก เดี๋ยวไปอีก
อาแต่สิไปนำรถบัสคือเก่าล่ะเนาะขากลับก็สิได้นั่งนำกันคือเก่า
ครับ ครับ แม่นแม่นครับพี่น้อง
แต่ว่ามื้ออื่นก็สิบ่หนักปานใดดอก คิดว่าเนาะ
บ่บ่ บ่หนักครับบ่หนัก บ่หนัก มื้ออื่น
ขา จั่งขากลับนะก็แม่นอยู่พ่อก็เข้าใจเดะนักดนตรี หรือว่าทีมงานเราน่ะซุคนก็เฮ็ดงาน
อืม
มันเมื่อยแหม
แม่นแม่นแม่นทุกคนเมื่อย
ผู้ลางคน ผู้ลางคนก็ผู้ลางคนก็อ้วนแหน่อ่าเว้าง่ายๆซะว่าอ้วน
อืม อืม
แล้วบัดนี้นอนกรนน่ะแม่นบ่
ครับ
<laughs> นอนกรนผู้ลางคนก็นอนกรนอย่าสิว่าแต่นักดนตรีเลยนัก
อ๋อ
นักร้องหมอลำเราก็คือกันผู้ลางคนก็กรนกรนโดยไม่รู้ตัวไง
แม่น อย่าว่านะ ผม ผมก็กรนนะ
อืม
ถ้าผมจะกรน
อา
ผมกรนก็หนักเหมือนกัน แต่ก็
เออพ่อใหญ่ติ๊กอะอั่นตลกเรานั่นน่ะ
อืม
นอนอยู่ข้างหลังเลย นอนอยู่เบาะหลังพ่อน่ะ
อา
แบบว่า คือคือถ้าคนนอนหลับแล้วมันบ่รู้ตัวดอก ว่าเจ้าของกรนดังส่ำใด
แม่นแม่น ผู้ลางคนหลงเจ้าของเนาะ บ่เคยบ่เคยนอนกรนจักเทื่อหรอกเวลานอนอีหลี
อืม
มา มาเบิ่งหมู่แบบ
นั่นแหล้ว
แกล้งหรืออิหยังจั่งซี้ โอ้ กูก็เอาเรื่องคือกันตั่วหนิว่าซั้น ก็
นั่นล่ะก็ไปคือเก่าไปนำรถบัสคือเก่าหั้นล่ะ
แม่นแม่นเนาะ
กินข้าวไปนี่
แต่ละคน กินแล้วครับ กินไปกินปอประทีปมาตั่ว
กินแล้ว ฮะ
ก๋วยเตี๋ยวปอประทีปมาตั่ว
คืออิหยังปอประทีป
เป็น ไม่ เป็นสาขา เป็นสาขาแม่นเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือแหมจั่งซี้ครับ
เป็นร้านอาหารบ่
เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือปอประทีป
อืม
แต่ว่าเขามาเปิดสาขาอีกสาขาหนึ่ง
เออ
อยู่ อ่า เนี่ยเลย เลยรวยทรัพย์ไปนะครับ วิด วิดใต้สะพานนี่ไปครับ วิดสะพานนี่แหม
แล้วย่าง ย่างไปเต้นอยู่ไสสกายย่างไปหาสกายอยู่เต้นไปอยู่ไสเต้นนำกันอยู่ไส
เต็นท์ น่าสิ น่าสิอยู่หม้องเก่าหรือบ่ก็
แฟนคลับสกายอยากเห็นไงว่าให้ให้ถ่ายลงให้เบิ่งแหน่ว่าซั่น
ไว้หม้องใหม่ รถขนเสื้อผ้าเรานะครับพี่น้อง
เดี๋ยวกำลังย่างไปหาเต้นสกายนะครับน้องสกายพระเอกทีมงานของเราอีกผู้หนึ่งรูปหล่อเสียงดี
อืม อืม
นี่น้องสกายนี่แหละมากับก้องก้องสมุทร
ครับพี่ต่อนะครับ
คือเพิ่นก็ไปนำกันตลอด
เป็นคนจัดเต็นท์ทำเต็นท์นะครับ
แต่ว่าช่วงนี้
ให้กับพี่ๆเรานะครับ
ให้กับนางเอก
ให้กับนางเอกพระเอกด้วย
อันนี้เต็นท์ผู้ใดเนี่ย ตรงนี้เต็นท์ใครลูกตรงเนี้ย
โอ้ยแดนเซอร์หลักเราเลยนะเนี่ย นางเอกนะเนี่ย
อ๋อตรงนี้เป็นเต็นท์ก้อยชาลินี เออก็มีพนักงานเกาะเอ่อจัดเต็นท์ไว้ให้มาฮอดก็ได้เข้าอยู่พักเลยนะครับ
ครับ
เขามาเลยคือได้นั่งได้แต่งหน้าเลย
แม่น
ติดแอร์นำบ่เนี่ย
ไม่ไม่ค่ะพ่อไม่ไม่
มีแต่แอร์ธรรมชาติ
ธรรมชาติ
ใช่
แอร์พัดลมเนี่ยเนาะ
พัดลม ขี้ข้านคนก็ไปก็มากพอ
อืม
อืม
ไปจะพาตามหาสกายนะครับพี่น้องแฟนคลับ
ครับผม สำหรับคลิปนี้ครับก็ต้อง
เดี๋ยวจะไม่เห็นสกาย
ลากันไปก่อนครับ เพราะว่าก็จะฟ้าวแต่งหน้าแต่งหยัง ผมก็แต่ง
ใส่ดีอยู่นำหมู่นี่บ่สกาย
แต่งแต่งบ่เก่งนำแหม ก็เลยแบบว่าสิฟ้าวแต่งเร็วเร็วนะครับ เพื่อให้แบบมันทันเวลาเนาะ ก็สิได้เหมือนกับว่า สอนเจ้าของ ฝึกเจ้าของไปนำครับ เพราะปกติแล้วที่งานที่ผ่านมาก็ให้ ให้พี่พี่น้องน้องแต่งให้ตลอดนะครับ เจ้าของแต่งแล้วมันบ่คือแหม แต่ก็พยายามครับสิ สิหาแต่งให้มัน มันสวยมันงามนะครับเนาะนะครับ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็พ้อกันใหม่ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ